มาพี่น้องครับ พามายามเบ็ดครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เบ็ดอยู่นี่สองสามขั้นพี่น้องครับเดี๋ยวผมพามายามนะครับ โอ้ย น้ำขึ้นด้วยพี่น้องครับ น้ำขึ้นฮอดพี่ละ เฮ้ย วัน เอาหมายแรกหมายแรกหมันหมันหมัน โอ้ย โอ้ เนี่ย ได้ปลากดพี่น้องครับ ได้ปลากด โอ้โหตัวกำลังงามเลยปะ เนี่ย โอ้ โอ้ยโอเคโอเค เอา ใส่เบ็ดสามหลังนะครับ ใส่อยู่หลังบ้านนี่แหละ เออ หลังแรกพลาดไปพี่น้องครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อ เฮ้ยจุ่มโอ้ยหมานหมานมา มาลุ้นกันหลังที่สองพี่น้องครับ พี่น้ำขึ้นนะครับ อืม อยู่ โอเค โอ้ อุ้ยยางยาง น้ำขึ้นนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี่ฮอดฮอดหินพุ่นนะเมื่อวาน ฮึบ อ่ะ เบิ่งฟังครับพี่ครับ โอ้ โอ้ตัวนี้เหยื่อบ่ยัง โอเค เนี่ย โอเคเบิดแล้วพี่น้องครับ สามหลังฮะ สามหลังได้หนึ่งแต้มโอ้โห พี่น้ำขึ้นฮอดปีเลย น้ำขึ้นฮอดปีเลยนะครับ น้ำมันเออมากเลยพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ย เอา นี่ละ หาอยู่หากินพี่น้องครับ ยามเช้าๆนะครับ มาเสียบเบ็ดไว้มือ มือคืนนะครับบ่บ่ได้แบบว่า บ่ได้ ใส่ในหัวค่ำนะครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มมาเสียบไว้ซื่อนะครับ มาเสียบไว้ สามหลังนะครับ เพราะว่า ลองเบิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยว จะเสียบ หลายกว่านี้อยู่ครับสิไล่ สิไล่มาแต่พุ่นล่ะครับ ไล่มาแต่พุ่นยาวไปผิดเลย ลองเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวสิข้ามไปทางพุ่นนำ นะครับลุ้นด้วยกันพี่น้องครับ นี่นะครับหาอยู่หากินนะครับผมอ่า กับลำธารหลังบ้านเนาะ นะครับ กับลำธารหลังบ้าน อืม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องครับฟังทั้งพี่กะ อ่า มีสัตว์พวกหนูพวกหยัง เติบนึงอยู่นะครับผม ก็เลย นี่แหละครับ สีหาอยู่หากิน นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ตอนตีหาหน่อยๆเด้อพี่น้องครับ ตีหาหน่อยๆ ตีหามาเด้งไหนดีวะ ฮะ มาเด้งไหนวะ นี่นะครับ ตัวน้ำ น้ำคือขึ้นหลาย น้ำขึ้นหลายนะครับ เอาพี่น้องครับนะครับผมไป เดี๋ยว ไปฝนดู เดี๋ยวเอาให้ไปฝนไป ไปฝน ไปฝนดู ไปฝนเอาปลาไปให้แม่หน่อยเร็ว เนี่ย ครับ เนี่ย เอาพี่น้องครับนะครับผมฝากตอนพี่น้องสนิทสกอนนะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับพาหาอยู่หากินที่เราพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ